ตามคำรีวิวนะเห็นบอกว่าที่นี่เนี่ยอาหาร อร่อยบรรยากาศดีนะคะก็
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ทีมงานได้ไปพิสูจน์กันอีกครั้ง หลังจากได้ ติดตามชม YouTube ชมคลิป บรรยากาศร้านอาหารบ้านสองฤดู ได้รับความประทับใจแล้วบอกต่อ
โอเคค่ะสวัสดีนะคะวันนี้นะคะได้ฤกษ์งามยามดีเนาะเรามาตามคลิปนะคะทางช่อง Film Channel นะคะเห็นบอกว่าที่นี่เนี่ยบรรยากาศดีสะอาดสะอ้านอาหารอร่อยใช่ไหมคะก็เลยลองมาชิมดูนะคะวันนี้ก็เสร็จไปแล้วหนึ่งมื้อนะคะสำหรับอาหารที่บ้านๆนะคะเหมือนน้ำพริกบูดูผักต้มนะคะก็เป็นเป็นอาหารที่ดีต่อสุขภาพด้วยนะคะมันไม่มีพวกอะไรนะเห็นที่ร้านเขาเขียนเลยนะว่าไม่มีผงชูรสอย่างเงี้ยปลอดผงชูรสมีความรู้สึกว่าเออก็ถูกใจเราก็ไปเลยนะเพราะว่า ก็ตอนนี้เนี่ยมันเป็นยุคของการดูแลสุขภาพใช่ไหมคะอาหารที่ทานไปวันนี้รสชาติดีด้วยนะสุขภาพด้วยและที่และที่สำคัญที่สุดเนี่ยมีความรู้สึกว่าเรารู้สึกว่าเราปลอดภัยเนาะโดยธรรมชาติแล้วก็เรียกว่าร้านเขาเป็นระเบียบเรียบร้อยสะอาดสะอ้านดีนะ สะอาดสะอ้านดีไม่ร้อนด้วยได้ดื่มด่ำกับธรรมชาติด้วย ก็หลังจากที่แบบอิ่มไปแล้วนะหนึ่งมื้อวันนี้ก็ชมเขาเรียกว่าชมบรรยากาศของร้านนะคะรอบๆด้าน ก็เราก็รู้ได้เลยนะว่าที่นี่เขาสะอาดจริงๆสะอาดแล้วก็ไม่ร้อนด้วยร่มรื่นนะคะ อืม รู้มานะคะมื้อเช้านะคะก็จะเป็นแบบ แบ่งเป็นสองฝั่งเนาะมื้อเช้าเนี่ยก็จะพบกับอีก อาหารอีกรูปแบบหนึ่งก็เป็นพวกข้าวยำข้าวเหนียวปลาเค็มน้ำชากาแฟ ก็จะเป็นมุมนี้นะคะพอเป็นมุมพอเป็นตอนเที่ยงนะเขาก็จะย้ายครัวไปอีกฟากหนึ่งละ ฝั่งทางนู้นก็แสดงว่าที่นี่นะเรา จะได้รูปแบบของอาหารแบบสองสองแบบ ใช่บ้านสองฤดูนะคะอย่าลืมนะคะผ่านไปผ่านมานะคะระหว่างสาย บาเจาะนราธิวาสนะคะร้าน บ้านสองฤดูนะคะที่นี่เลยค่ะ มาแวะชิมอาหารเขานะคะมาชมบรรยากาศกับทางร้านได้เลยนะคะที่นี่สุดยอดค่ะ
แต่ไม่ต้องกังวลครับ เราจะแนะนำคุณลูกค้าให้มาชิม มาชมในบรรยากาศที่หานั่งทานอาหารได้ยากในยุคนี้ การเดินทางสะดวกมากๆ ติดถนน เส้นทางหาดใหญ่นราธิวาส มีที่จอดรถสบาย อาหารทานได้เพื่อสุขภาพ แล้วเราจะบอกต่อครับ สวนอาหารบ้านสองฤดู บรรยากาศดี บริการประทับใจ ทานแล้วสุขภาพดีอร่อยจริงๆ